I don't cook, I don't clean, but let me tell you, I got this ring.
Ay, ay. Gobble me, swallow me, drip down inside of me. Quick jump out for you, let it get inside of me. I tell them where to put it, never tell them where I'm about to be. I run down on them before I have a running me. Talk your shit, bite your
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thirteen Comic นะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนนท์ Thirteen Comic แล้วก็
ผมปักเดอะจ็อกเกอร์นะครับผม
ใช่นะครับวันนี้เราก็อยู่ที่สวนสยาม
Saim Amazing Park
วันนี้นะครับเราก็จะไปเล่นเครื่องเล่นเสียวๆแบบเสียวเสียวเสียวให้มันแบบเสียวไส้เลยฮะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe นะครับ ไปไปดูกันแบล็แรกของเรานะครับ คือล่องแก่ง
มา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 
ไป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 ล่องแก่งไปล่องแก่ง เปิดประเดิมด้วยล่องแก่งไป ก่อนขึ้นมีอะไรจะพูดไหมครับ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยก็ ก็มาดิครับไม่เท่าไหร่หรอกดูดูไม่เท่าไหร่หรอก
โอ้ไม่ต้องโม้ตอนนั้นยังใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลย
เนี่ย แค่เนี้ยไม่เท่าไหร่หรอกมาดิ โอ้ เดี๋ยวไม่เท่าไหร่หรอกไม่เท่าไหร่หรอกไม่เท่าไหร่หรอก
เออเสียวจริงแต่เวลาลงมามันแบบรู้สึกโล่งเลยอ่ะ
เวลาลงมาเหมือนหัวใจแบบกระเด็นไปนู่นคือแบบอยากแบบคือหลับตาปีคือแบบไม่อยากมองอะไรตอนลงมาคือแบบ
เฮ้ยแต่ผมแต่ผมไม่หลับตาเลยนะ
ตอนตอนตอนขึ้นไปอ่ะมันเรียกแบบเออ
ครับแล้วก็จะไปบ้านผีสิงนะครับคือแบบต่อไปให้แบบหลอนๆเลยฮะก็
บ้านผีสิงเชียวนะเฮ้ยหลอนแน่บ้านผีสิงไปเดินทางไปบ้านผีสิง
ถ้าเข้าไปในบ้านผีถ้าเข้าไปในบ้านผีสิง
มีอะไรจะพูดไหม
เออ
นะมันจะมีทางให้ถ้าไปในบ้านจะมีทางแยกไปซ้ายขวามันต้องทางซ้ายเว้ย
ผู้เชี่ยวชาญผู้เชี่ยวชาญ
เออ
กายผู้เชี่ยวชาญ
วิ่งนะห้ามวิ่งนะ
บ้านผีสิงเว้ย
เออห้ามวิ่ง
ไป
พวกมึงต้องวิ่งถ้าพวกมึงวิ่งผีจะดีเลย จริง
บัวก่อนที่ผีจะมาหลอกเราจะเตะหน้าผีก่อน คุยทางเข้าบ้านผีสิงเดี๋ยวนำเดี๋ยวป่านำเองไอ้น้อง
ไอ้ปักก่อนกัน กูไม่อยากจะเข้าแล้วอ่ะ กูไม่อยากจะเข้าแล้วได้ปะ
What?
ออก
โอ้ ไอคนใจไม่ถึง
ไม่เข้าแล้วไม่เข้าแล้ว
ไอคนใจไม่ถึง
โอ้
ไอคนใจไม่ถึง ใจไม่ถึง
โอ้อย่าเอาสิ
ใจไม่ถึงเว้ย
โอ้เกิน
โอ้ไม่ร่วมกันเลย
พูดจริงไม่เอาอ่ะ
ใจไม่ถึง ใจไม่ถึงครับใจไม่ถึง
พูดจริงอันนี้ไม่เอาไม่เอา
ผมไปคนเดียวให้ดูครับ โชว์ให้เด็กมันดู
ปากออกมาก่อน
เฮ้ย
เป็นไง
นั่นคือมันมีทั้งแสงทั้งสีทั้งเสียงแล้วมันแบบมันแบบเคลื่อนไหวแบบพอเดินผ่านมันเหมือนจะเป็นเส้นๆแล้วแบบ เสร็จแล้วแบบคือมันมีลมเป่าที่เท้าแบบอุ้ยร้อนร้อนแบบวู้แบบหน้าแบบโคตรกลัวเออ
โอ้เสียดายไม่เข้าไปนะเนี่ย
เออคือในนั้นถ้าที่ผมจำได้นะคือมันจะมีเป็นแบบดินแดนแวมไพร์ดินแดนยมทูต ดินแดนอะไรดินแดนผีไทยดินแดนผีจริงคือประมาณเนี้ยที่ผมจำได้ จำได้แค่นี้แล้วก็มีซอมบี้
ขอโทษครับผมไม่ได้เลอะผมก็ปวดหัว นิดนึงนิดนึงแล้วก็ไปเล่นได้ไดโนเสาร์ไป
ศูนย์ศูนย์เจ็ดรับทราบภารกิจครอบตรวจไดโนเสาร์ที่สยาม Amazing Park พวกเรา
เออ Teen Comic จะทำภารกิจ
เออ
ตามหาล่าหาไดโนเสาร์
ภารกิจ ตามล่าหาไดโนเสาร์เฮ้ยคือมันต้องขับรถเหรอ ใครจะขับอ่ะ
ไม่มันมีคนขับอยู่แล้วมันเป็นแบบขับอัตโนมัติอะเหมือนใน เรื่อง Jurassic Park อะที่มันแบบมี เอ ไอ ขับกับอัตโนมัติเข้าไปผจญภัยในไดโนเสาร์ใช่
ใช่เหรอ ใช่เหรอตรงนี้คือไดโนเสาร์เอ้ยไม่ดิ
ใช่
Jurassic Adventure จำไม่ผิดนะชื่อมัน ก็จะเป็นประมาณนี้ คือตอนนี้เราเข้ามาแล้วเราก็รอคิวนะ ไม่รู้ว่ามันอะไรยังไงก็เดี๋ยวพวกเราขอรอหาคิวก่อนแล้วขึ้นได้เมื่อไหร่คือพวกเราจะถ่ายให้คนดูคือพวกเราทำเต็มที่ครับคลิปนี้บอกเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย มีอะไรจะพูดไหม
อือฮึ ตอนนี้ก็ปวดหัวเลยครับ ร้อนมากแล้วก็ ถ้าผมไม่ได้เล่นเครื่องเล่นอะไรเยอะๆก็
ใช่
ขอโทษเพื่อคนดูด้วยนะครับ
ใช่ก็พวกเราก็ทำเพื่อคนดูได้ประมาณนี้ก็ระหว่างนี้เราจะหาเล่นเรื่อยๆเดี๋ยวขอแบบ ชิวๆตรงนี้หน่อยละกัน ขึ้นยานอวกาศโอ้ยอันนี้สบาย
ยานอวกาศ Star Wars
คนไทยคนแรกที่ได้ขึ้นสู่กาแล็กซี่ พอแล้ว เฮ้ย
A few moments later.
เอ้ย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 เฮ้ยไม่บอกอะไรเลย จะเลี้ยวตอนไหนไม่บอกอะไรเลยเอาเอาจะล่วงอยู่แล้วใจเย็นดิเว้ยอะไรวะเอ้ยเย้เอ้ยเอ้ยเอ้ย บอกเลยเวียนหัวแน่ How do you feel?
Oh my God, I feel fucking great. Yeah.
Fucking great.
Yeah, like you said.
Very good. คุณต้นบอกไม่น่ากลัวหน้าคุณต้นอย่างเหวออะ ดูครับ กลุ่มคน
No safety เลยอ่ะ
กลุ่มคนที่เขาบอกกันว่าไม่น่ากลัว ดูสิ่งที่เกิดขึ้น โอ้หน้าเหวอทุกคนน่ะ ไอ้เฮ้ยไอ้กล้องกรีดลั่น อ๋อเนี่ยเบื้องหลังของไวกิ้ง คือมันจะให้ล้อกลิ้งไป แล้วมันก็จะขึ้นลงขึ้นลง เอาแล้วนะเพื่อนๆเราก็มาดูเครื่องเล่นนี้กันดีกว่านะเพื่อนๆ เครื่องเล่นนี้ผมรู้ว่ามันชื่อว่าบูมเมอแรงนะคือแบบขึ้นเป็นเหมือนแบบรูปทรงบูมเมอแรงอะ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คือยังไงคือผมไม่กล้าเล่นอะดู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 โอ้ตีลังกานี่ ผมไม่กล้าเล่นหรอกบอกเลย เอ้ยมีหมุน อุ้ยผมไม่กล้าเล่นรับประกัน เครื่องเล่นนี้นะครับก็มีชื่อว่า Take Off คือโอ้โห ดูก็รู้แล้วผมมันแบบไม่กล้าเล่นจริงๆอะเออใจไม่ถึง ผมขึ้นไปนะ รับรองผมเวียนหัวแล้วตัวผมหลุดออกจากที่นั่งแน่ <laughs> คือโอเค ผมไม่กล้าเล่นหรอก นั่นแหละครับเราอาจจะแบบไม่ได้เล่นอะไรเยอะนะเพราะว่า คือหนึ่งคือเราก็กลัวความสูงสองคือมันก็ร้อนมากและสามก็มันเป็นโควิด แล้วเครื่องเล่นหลายๆอันมันก็ปิด
What?
ใช่ไหม
ปวดหัวด้วยผมก็ปวดหัวด้วยแดดโคตรร้อนอ่ะ
ดู แดดอย่างแรง คือถ้าผมอาจจะไม่ได้เล่นเองนะก็อาจจะถ่ายแบบว่าแบบมีอะไรบ้างถ่ายให้ทุกคนดูเท่าที่เราจะทำได้ไป